เรียนมิวสิกวันนี้มีกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามิวสิกจะทำอะไรมิวสิกวันนี้ทำอะไร เต้นใช่ไหม มิวสิกจะเต้นใช่ไหม ซ้อมหรือยัง ซ้อมแล้ววันนี้มิวสิก
กลับบ้านแล้ว
มิวสิกมากับพ่อกับแม่นะครับ วันนี้อ่ะบอกคนดูหน่อยว่า ไปดูมิวสิกเต้น ไปดูมิวสิกเต้นกันนะครับ บอกคนดู บอกคนดูนู่น ไปดูมิวสิกเต้นกันนะครับ บอกคนดูอยู่นู่น
ไปเต้นนะครับ
เค ไป
การแสดงชุดนี้นะคะ เป็นโชว์ของอนุบาล1/3นะคะ มาในชื่อชุดว่าอะไรเอ่ย รอเก็บภาพด้านหน้าได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณนิ่งขอท่านผู้ปกครองนะคะ ย่อลงสักเล็กน้อยนะคะ พื้นที่ตรงกลางอาจจะมีขออนุญาตพื้นที่นะคะ ให้คุณครูได้เก็บภาพของโรงเรียนเพื่อลงเพจนะคะ พร้อมแล้วขอเสียงตบมือให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Merry Christmas, everyone. My name is Kiana from Today we are going to wish you a wish. Thank you. Good morning, everyone. My name is R.R. Water. Opening, stopping, Cooking, Pichu, Happy New Year. Thank you.
Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas. And when you walk down the street, say hello to friends you know and everyone you meet. Oh, the mistletoe is hung where you can see. Somebody waits for you.
Kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh by golly, have a holly jolly Christmas this year.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห โชว์น่ารักมากๆเลยนะคะเวทีได้เลยนะคะ
คราวนี้จะเป็นช่วง finale นะครับ
เตรียมเก็บภาพรักนะคะในโชว์พิเศษนี้นะคะ
ชั้นอนุบาล 1ทั้งสองห้อง
ได้อย่างจุใจกันเลยนะคะ
นะครับมาเต้น finale รวมกันนะครับ
เดี๋ยวเด็กๆจะมา ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆกับชุดโชว์สุดท้ายนี้ด้วยค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas and a Happy New Year. One, two, three แชร์ ท่าที่สองค่ะท่าที่สอง มินิมา ร์ทนี่สเต็ปท่าเข้ามานะคะ ท่าที่สามค่ะดอกไม้บานแชร์โอเค น่ารักที่สุดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเขียวตัว
มิวสิก
รวมการแสดงของอนุบาล 1/3และ1/4บนเวทีนะคะเดี๋ยวรอในหอประชุมก่อน
บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายหน่อย
แม่ครับ พ่อครับ อันนี้วันอันนี้ ที่จะกลับบ้านอ่ะอันนี้เต้นแรงมากๆเต้นแรงมากๆใช่
เต้นแรงมากๆ
มันเต้นแรงมากกว่านี้อีก
นี่มิวสิกก็จะเติมพลัง กับเพื่อนๆหลังจากเต้นเสร็จนะครับ
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยอยู่เหรอ ไม่เห็น เต้นแรงเหรอเลยเหนื่อย อ๋อกินกินกิน มิวสิกเขาบอกเขาเหนื่อย ไหนดูดิกินกับอะไรอ๋อข้าวผัดกับฝรั่ง หมูยอ ทำไมไม่กินข้าวก่อนนะลูกค่อยกินผลไม้ นั่นแหละนั่นแหละ
มากเลยอ่ะอ๋ออยู่บ้านน้องป้อน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บเข้าไปลูก
เรื่อง
อยู่โรงเรียนเขากินเองนะฮะอยู่บ้านน้องป้อนนะครับ มิวสิก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเต้นเหนื่อยไหม เหนื่อยมากเลยเหรอ
เมื่อกี้บอกจะกินน้ำ
ฮะ
แต่เมื่อกี้บอกจะกินน้ำ
ใครจะกินน้ำ
นี่เด็กอ่ะ
ได้กินหรือยังอ่ะ
ได้กินแต่กินข้าวก่อน
โอเคเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วกินน้ำนะ นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงพอไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมมิวสิคแฟมิลี่นะครับ พบเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ชิคบ๊ายบายนะ สวัสดีครับก่อนเร็ว พูดหน่อยจีฝากติดตามมิวสิคแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ตามไม่เลยครับ
พูดดังๆพูดดังๆ
เล่นน้ำให้แล้ว กดติดตามมันยังให้ติดตามแมรี่ครับ
ฟัง
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is.